เพิ่นก็เลยตั้งคำสาบานขึ้นมาว่า คันผู้ข้าโกงข้าวโกงน้ำขอให้น้ำแค้นคอตายเด้อ ว่าซั่น ผู้สาบานเพิ่นเว้าเด้ตอนนั้น อันนี้เพิ่นสิเว้ากันประมาณนี้นะครับ พอตกมาปีรุ่นนะครับ ผู้ที่สาบานนั้นเกิดน้ำแค้นน้ำตาย ภาษาบ้านเฮาเรียกว่าแค้นน้ำตายนะครับ ภาษากลางก็สิว่าน้ำติดคอตายนะครับ ปากอ้าตาค้างตาเหลือกเลยพี่น้องเอ้ย นอนอยู่กลางเดิ่นเฮือนกินน้ำ ยังถือขันอยู่เลยครับ ยังถือแบบ ถือกระบวยน้ำอยู่ว่าซั่นไป ลูกหลานไม่เห็นนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ ตายคาที่ บ่ได้สั่งได้ลา บ่ได้ทรมาน บ่ได้หยัง คือแบบปิดไฟเลยครับ ปิดปุ๊บดับปั๊บ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้น ผมได้ยินมาจากคนใกล้ตัวนะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงตัวอย่าง หากท่านต้องการดูคลิปเต็ม เพียงพิมพ์ชื่อคลิปตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ หรือเข้าไปเลือกดูเลือกชมได้ที่ช่อง SAREE CHANNEL ขอบคุณครับ